เคล็ดลับผัดกระเพราปลาหมึก ผัดแบบไหนไม่ให้คาว มาดูกันเลยครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมัน หัวเทียมสับ หลีปี่สับ ตามที่เพื่อนๆ ต้องการเลยครับ ผัดหัวเทียมหลีปี่พอสุก ขั้นตอนนี้ผัดเพื่อให้หัวเทียมและหลีปี่มีกลิ่นหอมครับ หัวเทียมและหลีปี่สุกได้ที่ นำปลาหมึกก๊วยมาบั้งเป็นแว่น นำลงไปในกระทะครับ ปลาหมึกก๊วยที่ใช้วันนี้จะเป็นปลาหมึกก๊วยสดนะครับ เนื้อสัมผัสจะมีความเด้ง หนึบ สู้ฟันครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำสต๊อกไก่ครึ่งกระบวยครับ ผัดกะเพราปลาหมึกก็ให้ระวังเรื่องน้ำนะครับ เพราะน้ำในตัวปลาหมึกจะมีอยู่แล้วครับ น้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนชา พริกไทยดำป่น 1 ช้อนชา ปิดท้ายด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ ตัวน้ำปลาก็จะชูรสชาติของปลาหมึก และไม่ทำให้ปลาหมึกคาวครับ ผัดจนเป็นเนื้อซอสเดียวกัน ชิมรสตามต้องการ ใบกะเพราแดง 1 กำมือ ตัวใบกะเพราแดงหรือใบกะเพราบ้านจะมีความหอมกว่าใบกะเพราปกติครับ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟแรงในการผัด เพื่อทำให้